สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาพาทุกคนไปออกกำลังกายกับ ห้า ท่าลดหน้าท้องสร้างร่องสิบเอ็ด จะมีท่าอะไรกันบ้างไปดูกันเลยค่ะ
ท่าที่หนึ่งนะคะ วางแขนขนานกับลำตัว เหยียดลำตัวให้ตรง ก้าวขาห่างจากกันเล็กน้อยเพื่อให้ทรงตัวอยู่ อย่าลืมเกร็งหน้าท้องด้วยนะคะ ทำท่านี้ สามสิบ วินาที ทำสามเซตค่ะ ท่าที่สองค่ะ เหมือนกับท่าแรกเลยนะคะ เพียงแค่เพิ่มการบิดลำตัวเข้ามา ท่านี้ยังต้องเกร็งหน้าท้องอยู่นะคะ ทำทั้งหมด สิบ ครั้ง สามเซตค่ะ ท่าที่สามนะคะ ให้นอนราบไปกับพื้น แล้วก็ยกขาขึ้นทั้งสองข้างให้พอดีกับขนาดของลำตัวแต่ละบุคคลเลยค่ะ จากนั้นให้เกร็งบริเวณหน้าท้อง แล้วก็ดันตัวขึ้นให้มือไปแตะที่หัวเข่า อย่าลืมเกร็งหน้าท้องนะคะ ทำ สิบสอง ครั้ง สาม เซตค่ะ ท่าที่สี่นะคะ ให้นั่งชันเข่าขึ้นหนึ่งข้าง อีกข้างหนึ่งเหยียดขาตรง เอนหลังลงเล็กน้อยให้เกร็งหน้าท้องไว้ค่ะ แล้วก็นำขาข้างที่เหยียดตรงนะคะ งอเข้าหาลำตัว เหมือนแตะสลับเลยค่ะ ทำข้างละ สิบ ครั้ง สาม เซตนะคะ ท่าสุดท้ายแล้วค่ะ ท่าที่ห้า ให้นั่งชันเข่าขึ้นทั้งสองข้าง เอนหลังลงเล็กน้อยให้เกร็งหน้าท้องอยู่ตลอดเวลานะคะ จากนั้นบิดลำตัวมาแตะพื้นซ้ายขวาสลับกันไปค่ะ ถ้าแข็งแรงสามารถยกขาขึ้นลอยพื้นได้นะคะ ทำทั้งหมด สิบสอง ครั้ง สาม เซตค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะกับ ห้า ท่าสร้างร่องสิบเอ็ด หวังว่าจะไม่น่ายากเกินไปนะคะ เพื่อผลลัพธ์ที่ดีแนะนำให้เพื่อนๆทำท่าละ สาม เซต สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย